สวยมากเลย ดูสิครับ สุดยอด สวัสดีครับมนุษย์ครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ทะเลนี้ผมลืมชื่อแล้วนะครับ ทะเลนี้คืออะไรแต่มันใกล้ๆบ้านผมเองนะครับ ผมคิดว่ามันชื่อว่าหน้าถ้ำนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาตกปลา นี่นะคะผมซื้อเบ็ดตกปลาของผมมานะครับ นี่ ก็เล็กอยู่นะ แต่ว่ามันก็ใช้ได้ดีนะครับ มันก็ ดีอยู่นะครับเนี่ย แล้ววันนี้นะคะผมจะไปตกปลาตรงนี้นะครับ ผมมากับน้าผมนะครับเขาอยู่ตรงนู้นนะครับ ผมมาอยู่ตรงนี้ก่อน แล้วดูดิครับภาพปลาหมึก แต่วันนี้ผมคิดว่าผมจะใช้แค่ปลาหมึกนะครับ แล้วผมจะมาตกปลานะครับ และซี ว่าผมจะได้อะไรมั่ง ผมถือ GoPro แล้วก็ตกปลาไปด้วยไม่ได้แต่ผมคิดว่าผมต้องแบบวาง GoPro ไว้บนกระเป๋าผม แล้วเสร็จแล้วก็แบบ ถ่ายไปดูถ่ายดูด้วยว่าผม ตกยังไงทำยังไงนะครับโอเค let's begin นี่นะครับผมขอจะโยนก่อน ผมเป็นเหยื่อปลาหมึกนะครับ โอ้ yeah, that was a good one. ผมถ่ายไม่ได้แล้วก็ทำด้วยไม่ได้นะครับผมไม่รู้จะทำอะไร ยากมาก เมื่อกี้ผมไป fish ตรงนู้นนะครับ มันไม่มีปลาเลย ผม fish ตอนที่ผมยังไม่ถ่ายนะครับลมมันแรงมากผมไม่รู้จะได้ยินไหมครับ แต่ว่าผมจะไปยืนบนหินนั้น ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะปีนได้ไหม อ้อน้ำมันเริ่มขึ้นอ่ะ มันเลิกอ่ะ ผมต้องหยุดถ่ายก่อนนะ ตอนผมอยากถ่ายมันถ่ายยากมากเลยนะครับ ผมก็เลยถ่ายตอนที่ผมโยนไปไม่ได้ ผมก็ มันตั้งไม่ได้อ่ะ ผมต้องหาอะไร ผมคิดว่าผมได้เลย ผมได้สาหร่ายนึกว่าปลา ดูดิครับ ผมไม่อยากได้นี้เลย น้ำมันลึกมากแต่มันไม่มีปลา เอาใหม่ ผมต้องโยนไปไกลๆ ที่นี่หินเยอะมาก แล้วเบ็ดผมติดหิน ไม่ใช่ปลาหรอกอย่างเงี้ย ไปเอาก่อน ผมก็จะไปเอาเบ็ดกลับมา แต่แฮกเมื่อกี้มันติดหินอะไรก็ไม่รู้ Let's try again. Wow. ทีนี้ผมแค่ต้องรอ ผมจะถ่ายตอนมันได้ปลานะครับ ผมยังไม่ไปตกปลาตรงจุดนั้นอีกแล้ว หินมันเยอะเกิน แล้วมันติดบนหินลึกมาก ผมต้องเดินไปขยับขยับมันก็เลยออก ผมจะขยับไป ทางไหนดี ผมไม่รู้ผมจะไปตกปลาตรงไหนทีนี้ ตรงไหน ไปตรงนู้นก็ได้ ทีนี้ผมย้ายมาบนหินนี้นะครับ ทุกที่มันก็ยังมีหิน แต่ผมคิดว่าตรงนี้มันดีกว่า โอเค ลึกด้วยอาจจะมีปลา Let's go fishing. อ้อ โยนดีมาก ทีนี้ผมแค่ต้องรอ ผมจะเปลี่ยนที่อีกแล้วนะครับ ไม่มีปลา แล้วก็ติดหินอยู่ได้ โอเค ที่ใหม่ ปลาหมึก เหม็นมาก นี่นะครับ เคนี่นะครับ ผมจะฮุกใส่ <laughs> เย้ โอเค ผมจะเดินในน้ำนะครับ ตรงนี้มันเป็นทราย มีแต่ทรายนะครับ น้ำไม่ค่อยลึก แต่ผมจะเดินไปอีกนิดนึง ผมไม่รู้ผมจะตกปลาแล้วก็ถ่ายยังไง การตกปลามันก็ยากอยู่ ผมจะตกในแอเรียนี้แหละ โอเค ไม่มีปลา ยังไม่มีปลา มันสนุกมากแต่ผมยังไม่ได้ปลาเลยเนี่ย ผมไม่รู้น้ำมันขึ้นหรือน้ำลง แต่ผมก็เดินมาตรงนี้ แล้วนะครับน้าผมกำลังจะจับเน็ตนู้นอยู่ ผมจะถ่ายตอนผมได้ปลานะครับ นี่ผมเสียบโกโปรในกางเกง ผมตกมานานแล้ว มันยังไม่มีอะไรเลย สาหร่ายอีกแล้ว สาหร่ายมันก็ทำให้รู้สึกเหมือนปลา แตะแตะ โอเค โอ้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  no เมื่อกี้ผมสามารถเลยมันติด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  What? Oh, it's still โอ้โอ้โอ้ กระชาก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  ผมแค่ begin นะคะผมยังไม่ได้ professional ผมเห็นเลยนะเนี่ยว่าไอ้ปลาหมึกมันน้อยกว่าเดิมนิดนึง ปลามันชอบกินแล้วมันไม่อยากติด โยนใหม่ นี่นะครับจับอย่างนี้ กลับบ้านไปผมต้องล้างเบ็ดเดี๋ยวมันขึ้นสนิม ผมแถมผมไม่ได้ปลาแต่ว่ามันก็ยังสนุกอยู่นะเนี่ย โอเคผมจะเอากลับแล้วก็ไปเดินกลับบนหินแล้วก็ค่อยตกตรงนั้นมันน่าจะมี less chance ที่มันจะมีปลาแต่ ผมไม่อยากอยู่ในน้ำแล้ว อยากนั่งอ่ะ ตรงนี้ที่ผมนั่งอยู่นะครับมันไม่ร้อนเลยนะครับมันแค่มันมีลมแรงมากมันก็เลยเย็นแล้วผมใส่หมวกนะครับแดดมันร้อนอยู่ถ้าผมถอดหมวกแต่ผมใส่หมวกทุกอย่าง perfect เลยนะครับ สบายมาก ยังปลายังไม่ติดเลย ผมดึงมันกลับมานะครับแล้วผมรู้แล้วทำไมมันไม่มีปลาติด ดูดิครับ เหยื่อมันหายไปไหนก็ไม่รู้ผมไม่ได้รู้มันเหยื่อหายไปนานหรือยังเนี่ย My God อ้าว Too small. เย้ เล็กเกินอ่ะ นี่ไป fishing สนุกมากเลยนะครับผมจับปลาได้นะครับได้2ตัวตัวเล็กก็เลยถ้าผมได้ตัวใหญ่ๆผมจะเอากลับบ้านไปกินแต่ได้ตัวเล็กโซไม่ได้อะไรเลยนะครับโอเคขอบคุณครับที่ดูวิดีโอผมอย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย thanks for watching see you. Yeah, that's a good one. Yeah, that's a good one. That's a good one. That's a good one. Ah! <laughs> Come here. Ah, that's not. That's still quite small. Is it the same one I caught before?
Different.
I mean, same fish? Down.